สวัสดีค่ะครูนกเล็กกับน้องถูกใจวันนี้ เราก็จะมาชวนทำเมนู
สลัดโยเกิร์ตดัชชี่ชีสผลไม้รวมค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ เพราะเราจะได้ประโยชน์จากทั้งโยเกิร์ตดัชชี่คิสที่มีจุลินทรีย์ดี ช่วยดูแลลำไส้ แถมมีแคลเซียม วิตามินดีสูง และนอกจากนั้นก็ยังได้รับวิตามินและกากใยอาหาร ที่ได้จากผลไม้ที่เราใส่เข้าไปเพิ่มด้วยนะคะ
โอ้โห ประโยชน์เยอะขนาดนี้น้องถูกใจอยากทานแล้วค่ะ
โอ้ ถ้างั้นเราไปลุยกันเลยค่ะ
ไป
โยเกิร์ตดัชชี่คิสสองถ้วย ผลไม้ตามชอบ ชีสแข็ง และมะนาวค่ะ เราก็จะหั่นผลไม้เป็นชิ้นลูกเต๋าแบบนี้นะคะ ในส่วนของการเตรียมน้ำสลัดนั้น เราก็จะใช้โยเกิร์ตดัชชี่คิสสองถ้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะน้องถูกใจก็จะใช้เป็นรสผลไม้รวมค่ะ ว้า
ว้าว มีเนื้อผลไม้ด้วยค่ะ
ว ใช่ค่ะ
โอ้
บีบเลยค่ะ
บีบน้ำมะนาวหนึ่งซีกนะคะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ
ค่ะ
เราก็นำผลไม้ค่ะมาใส่ในชาม ว้าว สีสันน่าทานมากเลยค่ะ นำน้ำสลัดเทลงไปค่ะ
โอ้
และคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆเลย เมื่อส่วนผสมคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็ตักสลัดโยเกิร์ตผลไม้รวมเนี่ยใส่ในชามได้เลยค่ะ เมื่อเราตักใส่ชามเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำชีสแข็งค่ะ มาขูดโรยหน้าให้เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สลัดโยเกิร์ตดัชชี่คิสผลไม้รวม
น่าทานสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ
ต้องบอกเลยว่าโยเกิร์ตเนี่ยมีประโยชน์มากมาย แต่ที่เด่นๆคือช่วยดูแลลำไส้ทำให้ขับถ่ายดี พร้อมช่วยดูแลผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง อีกทั้งช่วยดูแลสุขภาพน้องๆหนูๆให้แข็งแรงด้วยนะ ใครชอบรสไหนก็สามารถเลือกไปทำน้ำสลัดได้เลยนะคะ เพราะว่ามีให้เลือกถึงสามรสด้วยกันค่ะ
มีรสผลไม้รวม รสสตรอเบอรี่ รสวุ้นมะพร้าวก็อร่อยนะคะ
แถมทานสลัดทุกวันก็ทำให้เราไม่อ้วนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ